ซีรีส์ 2,000 ประโยคฝึกเด็ก 2 ภาษาตอนที่ 5 บทสนทนาบนโต๊ะอาหาร คราวที่แล้วเราพูดถึงบทสนทนาหลังเลิกเรียนไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาบอกคุณว่าคุณสามารถคุยอะไรกับลูกได้บ้างบนโต๊ะอาหารค่ะ บทสนทนาบนโต๊ะอาหารนะคะ เป็นบทสนทนาที่ยาวมากเลยนะคะ วันนี้ครูจุนขอพูดถึงตอนที่ 1 ค่ะ เราจะก้าวสู่ 2,000 ประโยคฝึกเด็ก 2 ภาษาไปด้วยกัน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณแล้วก็ครูขอให้คุณช่วยกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Mealtime conversation.
เมื่อเราจะเริ่มทานข้าวนะคะ เราก็จะถามลูกๆเราก่อนว่า
What would you like to eat?
What would you like to eat? หนูอยากทานอะไรล่ะลูก หรือจะถามให้เฉพาะเจาะจงเป็นมื้อๆไปเลยก็ได้นะคะ
What would you like for breakfast? What would you like for lunch? What would you like for dinner?
หนูอยากทานอะไรเป็นอาหารเช้าจ๊ะ เป็นอาหารกลางวันจ๊ะ และเป็นอาหารเย็นจ้ะลูก ถ้าเกิดเรานะคะ อยากให้ลูกมาช่วยเราทำอาหาร แล้วก็เราก็เรียกลูกว่า
Please help me make breakfast.
Please help me make breakfast, lunch, dinner. มาช่วยแม่ทำอาหารเช้านะจ๊ะ มาช่วยแม่ทำอาหารกลางวัน แล้วก็มาช่วยแม่ทำอาหารเย็นนะลูกนะ หรือว่าเราจะพูดกับลูกสั้นๆก็ได้ว่า
Let's prepare the meal together.
Let's prepare the meal together. เรามาทำอาหารด้วยกันนะลูก เมื่อเราทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็พูดได้ว่า
The food is ready.
The food is ready. อาหารพร้อมแล้วจ้า และเราก็จะป่าวประกาศบอกกับทุกคนในครอบครัวว่า
It's time for breakfast. It's time for lunch. It's time for dinner.
It's time for breakfast, for lunch, for dinner. ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วจ้า ถึงเวลาทานอาหารกลางวันแล้ว ถึงเวลาทานข้าวเย็นแล้วลูก หรือว่าเราจะพูดสั้นๆว่า
Time for breakfast. Time for lunch. Time for dinner.
ก็ได้นะคะ และเมื่ออาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขอให้ลูกๆไปตามคุณพ่อมาทานข้าว เราก็บอกลูกว่า
Please let Daddy and everyone know.
Please let Daddy know. ไปบอกพ่อซะลูกไป หรือว่าไปตามทุกคนในครอบครัวมาทานข้าวนะคะ Please let everyone know.
Can you call everyone to lunch?
Can you call everyone to lunch? หนูไปเรียกทุกคนมาทานอาหารกลางวันได้ไหมลูก ถ้าเกิดเราเป็นคุณแม่นะคะ แล้วลูกๆอยู่ข้างบนเนี่ย เราก็บอกลูกๆให้ลงมาทานข้าว เราพูดได้ว่า
Come down to have breakfast. Come down to have lunch. Come down to have dinner.
ลงมาทานข้าวได้แล้วลูก และก่อนทานข้าวตอนเช้านะคะ เราก็อาจจะพูดกับลูกได้ว่า
Breakfast is the most important meal of the day.
Breakfast is the most important meal of the day. อาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยนะลูก
We always have breakfast at 7 o'clock.
We always have breakfast at 7 o'clock. เราจะทานอาหารเช้ากันตอน 7 โมงเช้าทุกวัน ก่อนที่ลูกจะมาทานข้าวนะคะ เราบอกให้ลูกไปล้างมือ เราก็พูดกับลูกได้ว่า
Please wash your hands.
ไปล้างมือซะลูก
Don't forget to wash your hands.
Don't forget to wash your hands. อย่าลืมล้างมือนะจ๊ะ
Let's wash our hands.
Let's wash our hands. มาล้างมือด้วยกันมาลูกมา และถ้าเกิดเราต้องการให้ลูกมาช่วยจัดโต๊ะนะคะ เราพูดกับลูกได้ว่า
Please set the table.
Please set the table.
Please help me set the table.
Please help me set the table. มาช่วยแม่จัดโต๊ะหน่อยด้วยลูก และถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าลูกเราหิวหรือเปล่า เราพูดกับลูกได้ว่า Are you hungry?
Are you hungry? I am not very hungry.
I am not very hungry. หนูไม่ค่อยหิวค่ะ
I'm very hungry.
I'm very hungry. หนูหิวมากเลยครับ
I'm starving.
I'm starving. คำนี้นะคะ แปลว่าหิวสุดๆเลยนะคะ หิวแบบอดอยากเลย หิวมากๆ
Please come and take a seat.
Please come and take a seat. มานั่งที่โต๊ะได้แล้วลูก ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าวันนี้จะมีอะไรทานบ้างนะคะ เราพูดได้ว่า
What do we have for breakfast?
What do we have for breakfast? หรือว่าถ้าเกิดจะเป็นอาหารกลางวันก็ for lunch หรืออาหารเย็นก็ for dinner นะคะ หรือเราจะถามสั้นๆก็ได้นะคะ เช่น
What's for breakfast?
เรามีอะไรเป็นอาหารเช้าจ๊ะ
We have boiled eggs, fried eggs or omelets for breakfast.
We have boiled eggs, fried eggs, or omelets for breakfast. เรามีไข่ต้ม ไข่ดาว หรือว่าไข่เจียวเป็นอาหารเช้าจ้า
We also have steamed eggs and scrambled eggs.
We also have steamed eggs and scrambled eggs. เราก็มีไข่ตุ๋นแล้วก็ไข่กวนด้วยนะ ถ้าเกิดเราเอาไข่ให้ลูกเราแล้วนะคะ และเราอยากจะรู้ว่าลูกเราอยากจะทานไข่กับอะไร เราก็ถามลูกได้ว่า What would you like with your eggs? หนูจะเอาอะไรทานกับไข่ล่ะลูก
What would you like with your eggs?
ลูกก็ตอบเราได้ว่า
I would like sausages and some bread.
I would like sausages and some bread. หนูอยากได้ไส้กรอกแล้วก็ขนมปังค่ะ
I would like some noodles.
I would like some noodles. หนูอยากได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
Do you like tomatoes?
Do you like tomatoes? หนูอยากได้มะเขือเทศไหมลูก ลูกก็ตอบเราได้ว่า Yes please. No thank you. เมื่อทุกคนมีอาหารพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทานข้าวกัน เราพูดว่า Let's tuck in everyone.
Let's tuck in, everyone.
เริ่มทานอาหารได้เลย หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า
Let's eat.
Let's eat ก็ได้นะคะ หรือจะพูดว่า
Enjoy your meal.
ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดอาหารมาวางที่โต๊ะแล้วนะคะ เราอยากจะชมเชย เราก็พูดได้ว่า
It smells so good.
It smells so good. มันหอมจังเลยอ่ะ
There is so much tasty food for you to enjoy.
There is so much tasty food for you to enjoy. มีอาหารดีๆหลายอย่างให้ทานเลยนะ
It smells good.
It smells good. หอมจังเลยอ่ะ
Please eat your food.
Please eat your food. ทานข้าวนะลูกนะ
Please eat properly. Don't play with your food.
Please eat properly. Don't play with your food. กินข้าวดีๆนะลูก อย่าเล่นกับอาหารนะจ๊ะ
Please eat up. Please don't play.
Please eat up. Please don't play. กินข้าวให้หมดนะลูก อย่าเล่นสิลูก ถ้าเกิดลูกเรายังไม่ยอมตั้งใจกินข้าว แล้วก็เราก็บอกลูกได้ถึงผลที่จะตามมานะคะ
If you don't eat it now, it will get cold.
ถ้าเกิดหนูไม่ได้กินข้าวตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวข้าวมันจะเย็นหมดนะลูก
Finish your food, please.
Finish your food, please. ทานข้าวให้หมดนะลูกนะ ลูกเราเนี่ยกำลังจะทานอะไรที่กำลังร้อนๆนะคะ เราก็เตือนลูกได้ว่า
Please be careful. It's hot.
Please be careful. It's hot. ระวังนะมันร้อน
The food is really hot. Blow on it first.
The food is really hot. Blow on it first. อาหารร้อนมากเลยนะ เป่าก่อนจ้า ถ้าเกิดลูกนะคะ ทานข้าวเร็วมากนะคะ เราพูดกับลูกว่า
Please don't eat too fast.
Please don't eat too fast. อย่ากินข้าวเร็วเกินไปสิลูก หรือว่าบอกกับเขาได้ว่า
Eat slowly, please.
กินข้าวช้าๆหน่อยลูก
Eat slowly and enjoy your food.
Eat slowly and enjoy your food. กินข้าวช้าๆนะ แล้วก็มีความสุขกับการทานอาหาร
Slow down, don't eat too quickly.
Slow down. Don't eat too quickly. ทานช้าๆหน่อย อย่าทานเร็วเกินไป
Eat slowly, please. No one is going to take your food away.
Eat slowly, please. No one is going to take your food away. กินข้าวช้าๆหน่อยลูก ไม่มีใครมาแย่งนะคะ
Please, eat nicely. Don't make a mess.
Please eat nicely. Don't make a mess. ทานข้าวดีๆนะคะ อย่าทำหกเลอะเทอะ
Please, drink nicely. Don't spill your drink.
Please drink nicely. Don't spill your drink. ดื่มน้ำดีๆนะลูก อย่าทำหก
Please, hold your food properly. Don't drop it.
Please hold your food properly. Don't drop it. ถืออาหารดีๆนะคะ อย่าทำตกล่ะ
Please, try to keep your food in the plate. Don't let it fall out.
Please try to keep your food in the plate. Don't let it fall out. พยายามให้ข้าวอยู่ในจานนะลูก อย่าให้หกออกมา จบกันไปแล้วนะคะ กับบทสนทนาบนโต๊ะอาหารตอนที่ 1 ครั้งหน้าเราจะมาต่อบทสนทนาตอนที่ 2 กันค่ะ หากคุณต้องการให้ลูกๆมีสำเนียงภาษาอังกฤษที่ไพเราะ และฝึกทักษะการฟังพูดอ่านเขียนไปพร้อมๆกัน ครูจุลขอแนะนำคอร์สฝึกฟังพูดอ่านเขียนด้วย Phonics ค่ะ
Tip is an ant. Tip and sis. Tip and naps. Tip and spins.
Active Education Inspire your learning journey.